ก็ตามข่าวเห็น พี่เปียกนะคะโพสต์ นะคะ โพสต์เกี่ยวกับเรื่อง <coughs> ทางพม.ไปดำเนินคดีนะคะ เรียบร้อย เมื่อวาน มาลพบุรีวันไหนบอกนะคะ ติดตามอ้อตลอดเชื่อมั่นในการทำงานขอบคุณมากค่ะ ขอบพระคุณนะคะ พี่เปียกแจ้งนะคะว่าเมื่อวานนี้นะ กระทรวงพม.แจ้งความดำเนินคดีที่ปอท.กับแก๊งเจ้าลัทธิเชื่อมจิตแล้วครับในนามพุทธศาสนิกชนขอกราบขอบพระคุณรัฐมนตรีพม.และอธิบดีกรมเด็กมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะแล้วก็พี่เปียกก็ ในนามมูลนิธิกองทัพธรรมในนามส่วนตัวแล้วก็มูลนิธิทนายกองทัพธรรมกราบขออภัยท่านรัฐมนตรีพม.และท่านอธิบดีกรมเด็กที่พูดจาล่วงเกินไปทั้งนี้เรามีเป้าหมายเดียวกันคือคุ้มครองเด็ก8ขวบตามพรบคุ้มครองเด็กนะคะซึ่งวันนี้เมื่อวานนี้เองทางพม.เนี่ยนะ ก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับ แม่ นะคะเรียบร้อยแล้วอันนี้คือกระทรวงพม.เลยนะคะ นะกระทรวงพม.เลยนะคะ ได้รับมอบอำนาจมาจาก ท่านรัฐมนตรีนะคะก็ต้องขอบพระคุณรัฐมนตรีกระทรวงพม.นะคะที่ เล็งเห็นนะคะในสิ่งที่พุทธศาสนิกชนอย่างพวกเราเนี่ยกำลังดำเนินการอยู่นะคะแล้วมีการต่อต้านหลายๆอย่างนะเกี่ยวกับครอบครัวของเด็กนะคะCNN สวัสดีครับน้องต้นอ้อ CNN ไดนอบัตนี่ <laughs> CNN นาย หนูใส่เสื้อเป็นหนึ่งขายของลูกค้าชอบถามซื้อจากไหนลูกค้าหมูปิ้งโอขอบคุณค่ะ
แม่คะ
ฮะ
แหวนมีค่าส่งไหม
มีค่าส่งทุกอย่าง จะสั่ง2อย่างไม่ได้เสียค่าส่ง ก็ถึงขั้นที่กระทรวงออกมาดำเนินคดีแล้วอ่ะ คือตอนนี้ทุกหน่วยงานดำเนินคดีหมดแล้วอ่ะ มัน คือก็ควรละค่ะเพราะว่า มันไปกลางกับเจ้าหน้าที่ ขนาดนั้นไปถึงที่เลย นะคะก็ทางท่านรัฐมนตรีก็ทำถูกต้องแล้วค่ะที่ให้ดำเนินการ นะคะ ทรงผมใหม่หรือเปล่าใช่ค่ะใช่ แต่ตอนนี้เริ่มไม่เป็นทรงแล้ว วันนี้คงเครียดเงียบเลยเชื่อม <coughs> ไม่หรอกเดี๋ยวก็ออกมาปากฉ่ำเหมือนเดิม สำนักพุทธแจ้งความแล้วค่ะ สภาทนายความ ก็ยังเหมือนเดิม นะคะ เห็นนักข่าวสัมภาษณ์วันนี้พูดดีมากขอบคุณค่ะ
อ้าวก็พี่ เอ็มก็อกหักนะ
FC เมียนมา โอ้มิงกะลาบาฉันทักถูกไหมภาษาเมียนมา สวัสดีนะคะ ส่วนเรื่องโรงเรียนเนี่ยนะคะ <coughs> ส่วนเรื่องโรงเรียนเนาะ เดี๋ยวนะคะอ้อกำลังดูว่า เดี๋ยวอ้ออ่านให้ฟังนะคะ วันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะรับทราบว่าทางกระทรวงพม.เนี่ยได้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับแก๊งลัทธิเชื่อมจิตนะแก๊งเลยนะ นะคะที่บก.ปอท.ตามพรบคุ้มครองเด็กนะคะพุทธศักราช 2546 มาตรา 26 วงเล็บ 3 และวงเล็บ 5 นะคะตามมาตรา 26 ภายใต้บังคับบทบัญญัติแห่งกฎหมายอื่นไม่ว่าเด็กจะยินยอมหรือไม่ห้ามมิให้ผู้ใดกระทำการดังต่อไปนี้ วงเล็บ 3 นะคะบังคับขู่เข็นชักจูงส่งเสริมหรือยินยอมให้เด็กประพฤติตนไม่สมควรหรือน่าจะทำให้เด็กมีความประพฤติเสี่ยงต่อการกระทำผิดนะคะ วงเล็บ 5 นะคะ บังคับขู่เข็นชักจูงส่งเสริมยินยอมหรือกระทำการ ประการใดให้เด็กไปเป็นขอทานเด็กเร่ร่อนหรือใช้เด็กเป็นเครื่องมือในการขอทานหรือกระทำความผิด หรือกระทำด้วยการประการใดนะคะเป็นการแสวงหาผลประโยชน์มิชอบจากเด็ก ในนามส่วนตัวและมูลนิธิกองทัพธรรมและทีมอเวนเจอร์กราบขออภัยท่านรัฐมนตรีพม.และท่านอธิบดี กรมเด็กนะคะที่พูดจาล่วงเกินไปทั้งนี้เรามีเป้าหมายเดียวกันคือคุ้มครองเด็ก8ขวบตามพรบคุ้มครองเด็ก มิได้มีเจตนาที่จะทำร้ายหรือทำลายเด็กเลยครับ การดำเนินคดีกับแก๊งลัทธิเชื่อมจิตในครั้งนี้ผนึกกำลังหลายฝ่ายนะคะ 1. สำนักพุทธศาสนาแห่งชาติ 2. กระทรวงพัฒนาและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.นะคะ 3. มูลนิธิธนากองทัพธรรม 4. ผู้เสียหายที่แท้จริงนะคะ 5. อเวนเจอร์ทุกคนนะคะ 6. กำลังใจจากพุทธศาสนิกชนทุกท่าน 7. เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะผู้บังคับบัญชาและพนักงานสอบสวนทุกท่านนะคะในหน่วยงานกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยเฉพาะปอท.นะคะขั้นตอนต่อไปของพนักงานสอบสวนปอท.คือการออกหมายเรียก นะคะการออกหมายเรียกหรือหมายจับนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่มีส่วนร่วมในการรักษาสถาบันพระพุทธศาสนานะคะเถรวาทนะคะลงชื่อทนายอนันต์ชัยชัยเดชนะคะเป็นประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมนะคะซึ่ง เอาแหละนะครบองค์ประกอบทุกอย่างแล้วนะคะหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะครบหมดเลยนะคะ กระทรวงศึกษาเหรอตอนนี้ก็ต้องดูค่ะว่า น้อง ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ ไม่ได้ไปโรงเรียนซึ่งตอนนี้ทราบมาว่าไม่มีสิทธิ์สอบแล้วนะคะก็อ้อคิดว่าเขาก็ตั้งใจที่จะไม่ให้ลูกไปอยู่แล้ว ฉะนั้นเองเรื่องสอบเขาคงไม่ซีนะคะแต่น้องก็คงจะต้อง เรียนไม่ทันเพื่อนก็ต้องกลับมาเรียนใหม่ก็คือซ้ำชั้น นะคะแต่ตอนนี้หาโรงเรียนก่อน นะคะจะมีโรงเรียนไหนรับน้องหรือเปล่านะอันนี้คือ การกระทำทุกอย่างมันส่งผลมาถึงเด็กทั้งหมดอ่ะ เอาไว้ใช้เป็นโล่ตำมาทองรอ เด็กอะค่ะ จะว่ายังไงดีอะ พอเขาอยู่กับสังคมที่ผู้ใหญ่อวย นะคะ ฉันไม่ต้องไปโรงเรียน ฉันติดเกมเด็กวัยนี้นะคะถ้าส่งเสริมให้ทำกระทำการดีเขาก็จะทำและก็จะดี แต่ถ้าส่งเสริมให้กระทำไม่ดีเขาไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ดี เขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำมันดีเพราะผู้ใหญ่ชื่นชมผู้ใหญ่สนับสนุนฉะนั้นเองเนี่ยเด็กไม่สามารถรู้ได้ว่าสิ่งที่เขาทำมันผิดกฎหมายหรือไม่หรือมันผิดอะไรหรือไม่เพราะผู้ใหญ่สนับสนุนไง เขาบอกมีความรู้ระดับผอ. เอามาจากไหนอะ ฮะ เอามาจากไหน ฮ่านี่แหละค่ะ มัน แล้ว น้องเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องไปโรงเรียนนะถ้า นะคะอันนี้ก็เข้าข่ายพรบคุ้มครองเด็กอีกนะคะ ใช่ค่ะปกติโรงเรียนจะไม่ปฏิเสธเด็กเว้นแต่ว่าเงื่อนไขบางประการถูกต้องค่ะแต่ตอนนี้คือมันเป็นประเด็น ที่สังคมไทยจับตาดูแล้วก็ มันบานปลาย นะคะ เห็นคลิปด่าสินแสแล้วค่ะ คือคุณธนวยนี่เขาก็ เป็นลูกศิษย์เบอร์ต้นๆนะเนาะไม่อวยก็ไม่ได้อีกอะ เพิ่งจะได้เลื่อนขั้นมา เพิ่งจะเลื่อนขั้นจากเป็นหลาน ตัวเองได้เป็นลูกพญานาคและองค์เพชรละ ตอนนี้ลูกเต้าลูกเมียก็ได้เป็นลูกองค์เพชรละ มันก็เลย นี่ไง มันก็เลยเป็นอย่างนี้ไง ก็ว่าเขาไม่ได้นะคะเขาเชื่อแบบนั้นนะเนาะ ก็ว่าความไปอะค่ะ เปิดโรงเรียนสอนเองก็ดีนะ ก็ดีนะ คือใช่ค่ะหนึ่งตอนนี้นะคะที่อ้อมองว่าหลายหลายโรงเรียนเนี่ยไม่กล้ารับน้องอาจจะเป็นเพราะว่า เดี๋ยวมีปัญหาอะไรขึ้นมาแม่ก็ไปร้องเรียนไปร้องเรียนไปร้องเรียนไปแจ้งความไป คือมันจะทำให้กระทบถึง ผู้ปกครองเด็กคนอื่นๆเราห้ามไม่ได้หรอก เนาะเราห้ามไม่ได้ที่เด็กจะล้อกัน จะบูลลี่กันอันนี้เป็นเรื่องที่ห้ามไม่ได้ทั่วโลกแม่งมีหมดนะคะ ยิ่งลูกของเราเป็นแบบนี้เนี่ย นะคะ ลูกเป็นแบบนี้โดนกระแสสังคม ต่างๆนานาซึ่งเป็นคดีความที่ใหญ่ด้วยระดับชาติด้วยเพราะมันเกี่ยวกับศาสนานะคะ มันก็มีอยู่แล้วที่จะมีแบบล้อกันบูลลี่กันมันห้ามไม่ได้ ฉะนั้นโรงเรียนเองเขาก็ต้องดูว่าถ้าเขารับมาแล้วเนี่ยนะคะโดยพฤติกรรมของแม่ที่เขาเห็นตามหน้าสื่อ มาเยอะมากๆว่า เอะอะคุณไม่พอใจคุณไล่ฟ้องคุณไล่ฟ้องคุณไล่ฟ้องถ้าวันหนึ่งเนี่ย ลูกคุณถูกเพื่อนล้อ นะคะแล้วเกิดการทะเลาะวิวาทชกต่อยกันขึ้นมาสมมุตินะเด็กมันโตขึ้นนะคะ คุณก็จะร้องแจ้งตำรวจมาจับคนนี้คนนี้ซึ่งผู้ปกครองคนอื่นนะเขาไม่โอเคอยู่แล้วโรงเรียนเขาก็ต้องคิดการไกล ว่าถ้าเกิดปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ย ทางแม่ของเด็ก เขาจะมาอะไรกับผู้ปกครองคนอื่นไหมซึ่งโรงเรียนเนี่ยเขาไม่ได้สามารถควบคุมเด็กได้ทุกคนอ้อถึงบอกว่าคุณจะไปสั่งโรงเรียนว่าเนี่ย จากที่โรงเรียนเขาเนี่ยอยู่กันปกติสุขถูกไหมคะ มีกฎระเบียบ10ข้อสมมตินะ สมมติโรงเรียนนี้มีกฎระเบียบ10ข้ออยู่แล้วแต่พอลูกคุณมาอยู่ปุ๊บอ้าวต้องเพิ่มกฎระเบียบมาอีก1ข้อเหรอว่าห้ามบูลลี่เด็กคนนี้ห้ามพูดถึงซึ่งมันไม่ใช่อ่ะ โรงเรียนเขาสร้างมาเพื่อ เด็ก อย่างนานาชาติเอกชนเขาสร้างมาเพื่อผู้ปกครองคนไหนมีกำลังทรัพย์ให้ลูกเรียนถูกไหมเรียนนะคะรับในกฎเกณฑ์ของโรงเรียนได้แต่ถ้าสมมุติคุณมาแล้วเนี่ยคุณมาเพิ่มกฎเกณฑ์ให้โรงเรียนเพิ่มกฎเกณฑ์เพื่อลูกของคุณคนเดียวจากนักเรียน 2-3 พันคนที่เขาอยู่ในกฎเกณฑ์เดียวกันได้ ภายใต้กฎระเบียบของโรงเรียนนั้นๆเนี่ยเขาทำกันได้อะแต่พอลูกคุณมาแล้วเฮ้ยมันก็ต้องสร้างกฎเกณฑ์มาใหม่เพิ่มอีก 1-2 ข้อเพื่อคนคนเดียว เพื่อให้อีก 2-3 พันคนเนี่ยปรับเข้าหาคนคนเดียวโดยเอา กฎเกณฑ์มาเพิ่มอีก 2-3 ข้อเพื่อให้ลูกคุณได้เรียนอย่างเงี้ยเหรอว่ามันไม่แฟร์ค่ะโรงเรียนเขาก็ต้องมองการไกลว่า อย่างเอกชนอ่ะเขาก็ต้องเสียค่าเทอมที่แพง ถูกไหมคะมันก็เป็นเหมือน เป็นการศึกษาที่เป็นธุรกิจถูกไหมคะเขาก็ต้องมองถึงว่าฉันจะต้องให้คน 3,000 คนปรับเพื่อคนคนเดียวเหรอ อ้อคิดว่าผู้ปกครองไม่โอเคและผู้บริหารโรงเรียนก็ต้องคิดแบบนี้เหมือนกัน ถูกต้องค่ะ แต่สมมติเขาตกลงกันว่าได้ฉันรับในเงื่อนไขแต่พอถึงเวลาแล้วเกิดเรื่องเกิดราวกันแล้วครูในโรงเรียนไม่สามารถที่จะควบคุมเด็กได้ทั้งหมด เกิดการล้อเลียนการทะเลาะวิวาทกัน ผู้ปกครองเด็กฝั่งนี้ก็จะไปไล่ฟ้องไหม ไปเอาเรื่องพ่อแม่เขาเอาเรื่องเด็กมันเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาอย่างนี้อีกฉะนั้นเองโรงเรียนก็อาจจะตัดปัญหาว่าไม่รับดีกว่า คิดถึงคนส่วนใหญ่ เขาก็ไม่ได้ต้องการตัดการศึกษาเด็กนะคะ แต่เขาคิดถึงคนส่วนใหญ่ นะคะที่อยู่ในโรงเรียนว่า โรงเรียนต้อง ทำตามใจคนใดคนหนึ่งหรอ สวัสดีค่ะทนายเดชาสวัสดีค่ะจุกรูนะคะสวัสดีค่ะ พอโรงเรียนเขาอาจจะประเมินแล้วว่าโอ้โหถ้ามาแล้วเนี่ยปัญหาตามมาอีกเยอะแน่นอนเขาก็อาจจะตัดปัญหาโดยที่ไม่รับ เท่านั้นเอง นะคะตัดปัญหาโดยที่ไม่รับเลยจะได้จบๆฉันเองตอนนี้กรรมตกที่ใครกรรมตกที่เด็กเด็กไม่เรียนหนังสือนะคะ1เดือน26นี้ครบ1เดือนนะคะ เวลาเรียนขาดและนะไม่มีสิทธิ์สอบแน่ๆนะคะ นานเกินเคสนี้ใจเย็นๆนะคะใจเย็นตอนนี้ทางปอท.ก็ทำงานเต็มที่นะคะอันนี้คือการที่ เรามาแจ้งความดำเนินคดีเพื่อให้ตำรวจสืบสวนสอบสวนหาหลักฐานหาข้อเท็จจริงนะคะอย่างอื่นถ้าเราไปฟ้องตรงเราฟ้องได้ค่ะแต่มันไม่โอเคกับการฟ้องตรงโดยที่โอ้ไหนจะเส้นทางการเงินไหนจะการตรวจสอบนะคะเรียนที่วัดได้ วัดก็น่าจะรับอยู่ค่ะ พระท่านน่าจะรับอยู่แต่ว่าเขากล้าไปเรียนไหม ยิ่งเรียนวัดยิ่งแล้วเลยค่ะพี่เด พอเรียนวัดปุ๊บเนี่ยโอ้โหเป็นองค์เพชรมาเนี่ย นะคะเป็นองค์สักยมุนีลงมากำเนิดเนี่ยนะคะสวดมนต์จบไหม ไปนั่งกับเพื่อนในโรงเรียนวัดเนี่ยโรงเรียนวัดเขาสวดมนต์จบนะเผลอๆพาหุงได้ด้วย เผื่อน้องไปน้องยังสวดมนต์ไม่ได้ทำยังไงอะ ไม่เขินแย่หรอ หนักเลยคราวเนี้ย อะไรองค์เพชรสวดมนต์ไม่เป็น โหพระพุทธเจ้าลงมาเกิดสวดมนต์ไม่ได้ คุณเคยเห็นน้องสวดมนต์ไหมอะ คุณไม่เคยเห็นน้องสวดมนต์ นั่นไงนะโมสามจบได้ไหมก็อีกแหละเห็นไหมล่ะ ฉะนั้น อ้อมองว่า หนึ่งเขาไม่ให้ลูกเรียนโรงเรียนเอกชนหรอกนะคะ โอ้เข้าไปยังไงก็โดนค่ะโดนค่ะ โดนบูลลี่แน่นอนโดนล้อเลียนแน่นอนค่ะ กายสังขารน้องยังเด็กแต่ใจน้องไม่ใช่เด็กไงที่เขาพูดใช่ไหมกายสังขารยังเด็กค่ะ แต่ความคิดความอ่าน จิตวิญญาณของเขามันไม่ใช่เด็ก เขาบอกว่าเณรท่องจำ เอา แรกๆมันก็ต้องทักท่องจำก่อนไหมอะ ไม่ท่องแล้วมันจะจำไหมอะคะ อยู่ดีจะเอาหนังสือสวดมนต์มาแปะใส่หน้าเลยแล้วพูดได้เลยเป็นไปไม่ได้ค่ะเด็กทุกคนก็ต้องท่องจำสวัสดีครับวิน อิงปิดประตูเข้าหน่อยลูกอุตส่าห์หนีมาในห้องแล้วนี่ ไม่ได้บูลลี่น้องนะคะแต่อ้อกำลังเปรียบเทียบกำลังพูดถึงว่า ถ้าน้องณตอนนี้นะคะผลกระทบจากผลพวงจากการกระทำของพ่อแม่มากกว่าที่ทำให้เด็กนะคะหนึ่งขาดการศึกษาแน่ๆตอนนี้ เรียนต่อยากมากๆหาที่เรียนยาก เข้าวัดห้ามยักคิ้วนะ พี่เดชเข้าวัดห้ามยักคิ้วนะคะเพราะเดี๋ยวจะโดนเพื่อนดีดหนังตาใส่ ไปยักคิ้วสุ่มสี่สุ่มห้าเดี๋ยวโดนเด็กวัดนักเรียนวัดดีดหนังยางใส่ปักเขาให้ร้องไห้ไปฟ้องแม่อีกยากอีกแหละ ยากอีกแหละ แม่ก็ต้องไปไล่ฟ้องเจ้าอาวาสอีกทำไมไม่ดูแลลูกไม่ได้ดูแลลูกศิษย์เลยให้มาด่าลูกอีกยากอีกสรุปไปเรียนที่บ้าน <laughs> ไปเรียนที่บ้านแล้วคราวเนี้ยพอไปเรียนแล้วมีปัญหากับคนไปทั่วเนี่ยนะคะ เขาก็ไม่อยากรับแล้วอ่ะเขาก็ไม่อยากรับอีกแล้วอ่ะ นะคะไม่อยากรับแล้ว โอ้โหณตอนนี้น้อง8 9 ขวบเนาะจะเข้า9 ขวบ เด็กเนี่ยเขาจะเริ่มมีสังคมกับเพื่อนมากขึ้นในช่วงวัยที่จะเข้ามัธยมต้น นะคะ ก็คือม.1 ที่เขาจะเข้ามัธยมต้นแล้วสังคมเขาจะเปลี่ยนไปเลยค่ะ เหมือนลูกชายเขาเนี่ยตอนเขาเรียนประถมเนี่ยนะคะ คือเขาจะเป็นเด็กงองแงงงองแงงเลยค่ะแต่พอเข้ามัธยมปุ๊บคือแบบอีกเวอร์ชั่นเลยสังคมเด็กมัธยมต้นจะโตขึ้นมาอีก step หนึ่งเริ่มมีเพื่อนเริ่มมีเพื่อนรักมีกลุ่มเพื่อนมีติดเพื่อน นะคะ เดี๋ยวจะอ้างว่าไม่มีโรงเรียนไหนรับหนีออกนอกประเทศเลยบ้านเมตตาดีไหม <laughs> อันนี้ก็แรงเนาะ ทนายเดย์บอกว่าบ้านเมตตาดีไหม ก็พยายามพม.เขาพยายามอยู่ที่จะแยกเด็กมาสอบ อันนี้บ้านเมตตาเลยนะคะ คือในเรื่องการเลี้ยงดูอย่างนี้ดีกว่าแรกๆเลยที่ไปลงพื้นที่ที่พม.ไปเนี่ยนะคะตามหลักแล้วเนี่ยพม.มีอำนาจ แยกเด็กสอบ12ชั่วโมง จะยินยอมไม่ยินยอมก็ช่างค่ะอันนี้สามารถทำได้ แต่ครั้งแรกอ้อคิดว่าน่าจะมีอะไรหลายอย่างที่เป็นอุปสรรคพม.ที่นั่นเลยยังไม่กล้า มันก็เลยลามมาถึงทุกวันนี้ว่า ทำอะไรลำบากแหละนะคะเพราะว่าเขาก็นั่นนี่นู่นขู่มาแล้วก็ฟ้องเจ้าหน้าที่มาแต่ถ้าณตอนนั้นเนี่ย12ชั่วโมงนะคะเจ้าหน้าที่สามารถแยกเด็กออกมาสอบได้เลยโดยที่ไม่มีพ่อแม่มานั่งดูห้ามค่ะ ห้ามเลย เฮ้อ โต้ก็ไม่แน่ใจว่าสถานการณ์ตรงนั้นเนาะเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะคะ อาจจะมีแรงกดดันหลายอย่าง หลายอย่างมากซึ่งวันนั้นเอาจริงๆเนี่ยวันที่ เข้าไปบ้านเนี่ยนะคะ ที่จริงแยกได้แหละแต่อ้อก็ไม่รู้ว่าด้วยเพราะอะไรเจ้าหน้าที่ทำงานลำบากค่ะหลายๆอย่างหลายๆเคสนะคะหลายๆพื้นที่ จะไม่เหมือนกัน แม่จะทำให้คนเกลียดน้องอันนี้ก็นั่นแหละ คืออ้อเห็นนะบางส่วนนี่คือเกลียดเด็กเลย เพราะเด็กก้าวร้าวรุนแรง นะคะ แต่ ในมุมอ้อไม่เคยเกลียดเด็กนะอ้อถือว่าเขาก็ยังคือเด็กต่อให้เขายักคิ้วหลิวตาทำปากเบี้ยวแลบลิ้นปิ้นตาเอาฟันสวกหน้าอ้อก็ไม่ได้รังเกียจเลยค่ะเพราะอ้อมองว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นการกระทำที่ผู้ใหญ่คอยเสี้ยมสอน ให้เขามีพฤติกรรมแบบนี้โดยสิ่งที่เขาทำเนี่ยเด็กทำเนี่ย เขาไม่ได้คิดว่าเขาผิดหรือก้าวร้าวค่ะเพราะ สังคมของเขาเนี่ยอีผู้ใหญ่เนี่ย อุ้ยดีอุ้ยเก่งอุ้ยฉลาดน้องเป็นองค์เพชรน้องเป็นเทพน้องไม่เคยผิดน้องทำอะไรไม่เคยผิด มันจะเป็นแบบนี้ เขาก็เลยคิดว่าอ๋อสิ่งที่เขาทำไม่ผิดนี่ ใช่คุณ spoil เด็กค่ะคุณ spoil เด็กจนเขาเสียคน นี่ยังแค่ 8-9 ขวบนะคะถ้าโตกว่านี้แล้วเนี่ย เอากลับคืนมายากมากเลย นกแสกยิ้มเหมือนว่าไม่มีใครทำอะไรเอาเดี๋ยวก็รอดูไงคะ รอดูค่ะ ก็อย่างเงี้ยบางคนบอกมองว่าน้องก้าวร้าวเกินกว่าจะเอ็นดูนะคะแล้วก็ เอาจริงๆอันนี้อ้อเห็นเยอะมากที่ออกมาด่าเด็กซึ่งของอ้อเว้นไว้นะคะอ้อไม่ได้ต่อว่าเด็ก อ้อกำลังโฟกัสที่แม่มากกว่าที่เหมือนที่ทนายนันชัยบอก มาตรา26วงเล็บ3วงเล็บ5นะคะ อันนี้พม.เป็นคนแจ้งดำเนินคดีค่ะไม่ใช่พวกเราของพวกเราอ่ะแจ้งไปแล้ว ที่มันช้าก็อยู่ที่พม.มาแจ้งเพิ่มนี่แหละมันใช้เอกสารเยอะมากค่ะ ต้องแยกพ่อแม่มันก็ไม่ต่างกันกับแยกเด็กนั่นแหละ
Yeah.
ขออนุญาตดื่มน้ำ ทำไมไปทัวร์ธรรมะ วันที่ไปทองหล่อ เขาน่าจะไปก่อนไหม เพราะว่าเขาก้าวร้าวเพราะผู้ใหญ่อะค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ เขาน่าจะย่องไป พี่อ้อไว้ผมยาวดีกว่าครับ
แม่ดูดิ
น่าจะโผล่ไปก่อนวันนัดไหม
โอ้ยจี
ก็คิดว่าศาลท่านคงจะเห็นและคลิปวิดีโอเนี่ยนะคะ แล้วคลิปวิดีโอเนี่ยก็ ล่าสุดอ้อคิดว่าศาลพม.ก็น่าจะเก็บไว้ส่งศาลอีก ยังไม่หนีหรอกนะคะ เขายังไม่หนีหรอก วันนี้เขาน่าจะตั้งหลักพอเขาเห็นเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็ออกมาไลฟ์ฉ่ำเธอเชื่อฉันสิ เขาก็ออกมาไลฟ์ฉ่ำนะจ๊ะ เขาสิหนีไปซ้ายบ้านซ่องเขาออกใหญ่โตทนวยแซะอีกแล้วโอ๊ยปล่อยค่ะ นั่นล่ะแซะบ่ลืมหูลืมตาแซะแม้กระทั่งเพศแม่เจ้าของจนปากจูเท่ารูเข็มแหละ ก็ให้เขาแซะไปค่ะ
No.
เขาสั่งสันเนาะ ก็เขาสั่งสันเธอใช่เขาย้องสันมาซะ เขาก็บ่ได้ย้อง เขามักผู้ใดเขาก็ย้องผู้นั้นแต่เขาเกลียดต้นอ้อเขาก็ว่าดิฉันแหละค่ะ เพราะดิฉัน เขาไม่ได้ชอบไงแต่ถ้าเขา อันนั้นพิธีกรให้ปลาวาฬปลาโลมาปลากระทูอะไรอีกแล้วขอบคุณนะคะ สายเปย์ของหนู ปลาวาฬเกยตื้น ปลาซิวปลาซ้อยบ่ได้ปลาซิวปลาซ้อยได้
โอ้ย
โอ้โห แซะหมดค่ะสินแสรุ่นราวคราวปู่ แซะผู้หญิงแซะหมดทุกอย่าง เขาเหมือนตัวอะไรนะ ไฮยีน่าไหม มักกัดแทะกัดเล็มอันซากนะ อีหลี อะไรอ่ะ
พยา
พยาธิบอก หน้าก็เหมือนจริงๆค่ะ แซะทุกคนนะคะที่ไม่ได้เห็นด้วยกับตัวเอง จอนนี่โดนแกงเชื่อมจิตโทรขู่อัดเสียงไว้หรือเปล่า จอนนี่อัดเสียงไว้ไหม
ไม่อยู่
บ่มีปัญญา
ไม่อยู่
อัดเสียงไว้เนาะ ดี เสียงมันเป็นเสียงใครน่ะส่งมาให้พี่ฟังหน่อย เสียงผู้ชายใช่ไหม ส่งมาหน่อยเดี๋ยวพี่จะส่งมาหน่อยจอนนี่เดี๋ยวพี่จะให้สายลับพี่ที่เคยอยู่ในนั้นน่ะฟัง จะได้รู้ว่าเป็นใคร อะไรต้นอ้อเป็นหนึ่งค่ะ มีพระนางพญาเยอะอยู่ขอบพระคุณนะคะทักมาหาอ้อหลังบ้านเลยค่ะเดี๋ยวอ้ออันนั้นให้ จอนนี่ส่งมาให้พี่อ้อฟังหน่อยว่าเสียงใครเดี๋ยวพี่อ้อจะไปสืบให้ นะคะ
ขนเต็มไปหมดเลย
เบอร์โทรเช็คได้นะจอนนี่เดี๋ยวพี่อ้อเช็คให้ค่ะ ว่าใครเป็นเจ้าของเบอร์โทรนี้สืบได้ไม่ยากเลยจ้ะ
Oh my god.
อ๋อ ให้เขาทักมาโอเค ส่งเบอร์โทรมาเลยจ้ะเดี๋ยวเช็คให้จ้ะรู้ยันพิกัดนู่นแหละ ว่าเขาอยู่ที่ไหน นอกจากว่ามันไปซื้อซิมเติมเงินมา แต่ลงทะเบียนมันจะขึ้นค่ะว่าลงทะเบียนชื่อใครตามได้ไม่ยากจ้ะนอกจากว่ามึงไปใช้ซิมพม่า กูตามไม่ได้ แต่ถ้าเป็นซิมไทยทุกเครือข่ายส่งมาค่ะ เดี๋ยวถามให้เดี๋ยวไปสืบให้
แม่ออกไปได้แล้วหนูจะไปอาบน้ำ
ข้างนอกเขากินเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว
เอาถือนี้มาให้แม่หน่อย ขออนุญาตย้ายไปข้างนอกนะคะเพราะว่า ทุกอย่างเข้าสู่สภาวะปกติซักผ้าเสร็จแล้วล้างจานเสร็จแล้วนะคะ
แต่ยังไม่ตากผ้านะ
ซักผ้าแล้วจ้า
แต่ยังไม่ตากผ้า
กินข้าวแล้ว
แต่ยังไม่ตากผ้า
ไล่แม่ออกจากห้อง
แต่ยังไม่ตากผ้า